สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมประวัติตัวละคร Brawlhalla ในวันนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับที่มีนามว่า Volkov นะครับผมที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
Welcome to Brawlhalla.
Volkov หรือฉายาของเขาก็คือจอมราชันแห่งรัตติกาลแวมไพร์ผู้เป็นนิรันดร์ปราสาทหลวงแห่งมาตาเวียนะครับถูกสร้างทับอยู่บนหลุมดำขนาดมหึมาซึ่งเป็นทางเข้าสู่ขุมนรกโดยตรงทุกคนในประวัติศาสตร์ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นความพลาดระดับตำนานที่ไม่มีใครอยากพูดถึงหลุมนี้ไม่ได้แอบซ่อนอะไรไว้เลยนะตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยฝูงค้างคาวนรกนับพันตัวก็พุ่งออกมาเหมือนฝูงอสูรที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายยามเช้ามีเสียงกระซิบของปีศาจลอยออกมากับสายลมพูดถึงอะไรนะเหรอพวกมันคุยกันเรื่องอาหารกลางวันเว้ยไม่พอชุดเกราะต้องคำสาปในปราสาทเนี่ยก็เดินไปเดินมาเองได้ส่วนในสวนก็ดูเหมือนมีซอมบี้กำลังเดินเล่นฆ่าเวลาแบบชิวๆเลยเจ้าชาย Volkov เนี่ยตอนจะเป็นเจ้าชายนะเป็นขวัญใจของประชาชนเลยเพราะเขาคือโล่เพลิงแห่งมาตาเวียผู้ปกป้องแผ่นดินจากศัตรูทุกสารทิศแต่พอเขาขึ้นครองราชย์นะความบ้าบิ่นของการสร้างปราสาทเนี่ยก็เริ่มตามหลอกหลอนทุกคนในวังก็เริ่มตั้งพนันกันสนุกสนานว่า Volkov จะลงเอยแบบไหนระหว่างลิชเจ้าแห่งความตายมนุษย์หมาป่าผู้คลั่งหรือแบบจะเป็นวิญญาณในความหิวกระหายหรือแวมไพร์นั่นเองแต่ Volkov ก็ไม่ได้แคร์เว้ยเขากำลังยุ่งกับการแบบตกหลุมรักผู้หญิงคนนึงซึ่งผู้หญิงคนนี้ไม่มีฟันแหลมด้วยมาหาเขาทุกคืนเลยซึ่งเขาไม่เดินเข้ามาเว้ยเธอแม่งแบบว่าลอยอยู่นอกหน้าต่างที่หน้าต่างแม่งสูงจากพื้นอ่ะ50 ฟุตแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Volkov เลยและไม่นานเนี่ยเรื่องก็จบลงตรงที่ใช่ Volkov เลือกที่จะเป็นแวมไพร์แถม Volkov ไม่ใช่แวมไพร์ธรรมดาด้วยเขาเอาหัวใจตัวเองเนี่ยออกไปเก็บไว้ที่ปลอดภัยป้องกันไม่ให้โดนโจมตีจากไม้ศักดิ์สิทธิ์แต่แค่นั้นยังไม่พอเขากลายเป็นนักรบที่โหดยิ่งกว่าเดิมฝั่งศัตรูฝั่งโจรที่มาบุกไอ้เมืองเขาปราสาทเขาเนี่ยจนแบบว่าเมืองรอบข้างเนี่ยยกธงขาวแล้วหนีไปหาที่ปล้นใหม่กันหมดเลยชาวมาตาเวียได้ถอนหายใจแล้วแบบเฮ้ยเอาวะอย่างน้อยมันก็มีข้อดีอยู่บ้างอะประมาณนั้นแต่ที่ Volkov ไม่คาดคิดเลยก็คือหลังจากชีวิตแวมไพร์เขาได้จบลงใช่ไหมเขาไปโผล่ที่ Brawlhalla เว้ยใช่ Brawlhalla ดินแดนของเหล่าวีรบุรุษผู้ล่วงลับถึงแม้ไม่มีใครเรียกชื่อเขาถูกเลยเว้ยมีแต่ดาร์ธแวมไพร์วาสเปียนหรือแย่ที่สุดก็คือเรียกเขาว่าปู่เหมือนคนที่เรียกว่าปู่ได้เป็นแคสเปียนมั้ง แต่ก็เอาเถอะ Volkov คิดในใจเนาะอย่างน้อยข้าก็ได้มาอยู่ในดินแดนที่เป็นตำนานอีกครั้งแล้ววะหากข้อมูลมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ